ดีไซน์ได้กินยาเม็ด นี่ยาเม็ดแบบนี้นะ แล้วก็มีแบบนี้นะนี่อันนี้เป็นยาขยายหลอดลมนะนี่ สวัสดีค่ะดีไซน์นี่นะคะทุกคนเนื่องจากว่าดีไซน์ไม่สบายเนาะนี่วันนี้ก็เลยต้องกินยานะทุกคน หลังจากที่วันนั้นเจ็บคอไปหาคุณหมอนะได้ยานะมากินนะนี่ไม่หายนะทุกคนมีน้ำมูกใช่ไหมไอแล้วก็มีเสมหะใช่ไหมคะเราก็เลยไปหาหมอมาอีกรอบนึงนะแล้วรอบนี้นะทุกคนนี่เลยดีไซน์ได้กินยาเม็ด นี่ยาเม็ดแบบนี้นะ แล้วก็มียาแก้ไอนะยาแก้ไอเป็นยาน้ำอะดีไซน์จะกินอันไหนก่อนยาเม็ดหรือว่ายาน้ำคะ
อืม
ฮะ เดี๋ยวต้องไปโรงเรียนนะแล้วก็ต้องเอายาไปกินโรงเรียนด้วยนะ กินยาน้ำก่อนไหมยาน้ำกินง่าย
กินยาเม็ด
กินยาเม็ดเหรออ่ะโอเคนี่นะอันนี้เป็นยาแก้แพ้วันละ1 ครั้งหลังอาหารเช้าวิมันจะง่วงไหมอะดีไซน์ ฮะ
ง่วงแน่
นั่นน่ะสินี่นะทุกคนเม็ดเล็กมากจิ๋วๆนะนี่เม็ดแบบนี้เลย
แค่นี้ก็ง่วงแล้ว
คุณหมอให้กินครึ่งเม็ดอ่ะนี่ มีอยู่นี่ครึ่งเม็ดเอาไปเลยค่ะ เนี่ยอยู่ในเนี้ยหยิบออกไปค่ะ
ใหญ่จัง
อ่ะก็ครึ่งเม็ดไงลูกอ่ะรีบกินเลยค่ะไปโรงเรียนสายแล้ว เอ้าระวังอย่าให้หล่นใช่ก็ครึ่งเดียวไงคะ
เม็ดเดียว อ๋อแล้วอันนั้นน่ะ
กินเลย ก็เดี๋ยวค่อยเอาไงคะจะกินพร้อมกันเลยเหรอ รับประทานครั้งละครึ่งเม็ด วันละ1 ครั้งหลังอาหารเช้าอุ้ยแค่นี้เองลูกเอาใส่ปากใส่น้ำตามไปเลยเล็กจิ๋วหลิวเดียว
ใหญ่
อ่ะแล้วก็มีแบบนี้นะนี่อันนี้เป็นยาขยายหลอดลมนะนี่คุณหมอก็ให้กินครึ่งเม็ดนะ เช้าแต่ว่าอันนี้กินเช้ากับเย็น ไหนนะของครึ่งนี่ไงหล่น อ่ะนี่แค่นี้เอง อ่ะ รับไปค่ะ อ่ะกินเลยใส่ปาก หนูจะใส่เยลลี่ได้ยังไงถ้าหนูใส่เยลลี่หนูก็ต้องเคี้ยวให้ละเอียดแล้วถึงจะกลืนได้ แล้วหนูเคี้ยวโดนยามันไม่ขมเหรอ เออ
แล้วทำไงดี
ก็แม่บอกว่ากินน้ำแล้วก็ใส่ยา อ่ะกินเลยเร็วสายแล้วไปโรงเรียน กินยาก็ต้องกินน้ำแดง ไอมีเสมหะนะทุกคน ก็ถ้ามันกลืนไม่ลงก็กินน้ำตามไปเลยลูก ไม่ต้องเอายาออกมา กินเหมือนกินน้ำปกติ ลงหรือยัง ไม่ต้องคิดว่ามียาอยู่ในปากสิกินเหมือนกินน้ำปกติไปเลยกลืนไปเลย ตัวเองเหลือตัวเองกั้นยาไว้มันก็ไม่ลงสิ เอาอีกอันนึงใส่ไปเลยพร้อมกันเลย ละลายแล้ว9 ขวบกว่าจะ10 ขวบแล้วต้องกินยาเม็ดให้ได้ น้ำย้อยใส่เสื้อใส่กระโปรงละ น้ำก็กินน้ำเย็น บอกว่าห้ามกินน้ำเย็นก็ยังกินน้ำเย็น แล้วก็ไม่หายสักที อ่ะยัดเยลลี่แล้วต้องเคี้ยวนะ กลืนอย่างนั้นติดคอนะ อ่ะเอาเลยจะทำยังไงก็ทำ น้ำหมดไปแก้วนึงแล้วยายังไม่ลงเลย เอาอีกเม็ดนึงใส่ไปเลย ขมไหมแบบเนี้ย
น้อยกว่า
ต้องฝึกกินให้ได้ยาเม็ดอ่ะ โตแล้วอีกหน่อยก็มีแต่ยาเม็ดแล้วไม่มีแล้วยาน้ำ กินไม่ได้ก็ลำบากแบบนี้แต่ละกินยาแต่ละครั้ง เหลือยาน้ำอีกอันหนึ่ง อันนี้ต้องไปกินที่โรงเรียนด้วยนะอันนี้กินหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นเนี่ย กิน5 ซีซีนะลูก ตอนกลางวันอ่ะ
เขย่า
เขย่าสิเขย่าก่อน อ่ะกินเลยสายละ8 โมงแล้วยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย แล้วอยากกินน้ำเย็นเยอะกินน้ำเย็นก็ไม่หายสักที ของหวานของอะไรอย่าเพิ่งกิน ไออยู่ ปลาเสร็จยัง ปะโอเคเดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วนี่นะทุกคนดีไซน์เริ่มฝึกกินยาเม็ดนะทุกคนโอ้โหกว่าจะกินได้ลำบากมากแล้วช่วงนี้คือแบบว่าต้องกินทุกเช้าทุกเย็นอะจนกว่าอาการจะหาย ใครกำลังฝึกกินยาเม็ดเหมือนดีไซน์บ้าง แต่ถ้ากินได้แล้วเดี๋ยวก็จะสบายแล้วนะ ง่ายกว่ายาน้ำ ยาน้ำเนี่ย ถ้าเจอยาขมๆอ่ะ มันจะขมใช่ไหม เพราะมันเป็นน้ำ
แล้วมันก็จะอ้วก
ใช่ แต่ถ้ายาเม็ดอ่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรากินเป็นแล้วมันจะง่ายมากเลยนะ เราคือแบบไม่ทันรู้สึกเลยอ่ะ ไม่ทันรู้สึกถึงความขมอ่ะ กินทีนึง 4-5 เม็ด 6-7 เม็ดก็กินได้ มันจะยากแค่ช่วงแรกช่วงนี้แหละ ไปโรงเรียนกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ
จะทำยังไงให้กินได้
ก็ต้องฝึกไงคะ ฝึกไปเรื่อยๆ